ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนี่ยเราอยู่เกม Body Race นั่นเองซึ่งเกมนี้มันเป็นเกมแบบเขาเรียกอะไรอะลดหุ่นหรือเพิ่มน้ำหนักให้มันเข้ากับชุดของเรานั่นเองนะท่านผู้ชม คือน้ำเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นมุมขวาไหมมันจะเขียนว่า 80 กิโลกรัมนั่นก็คือเราต้องทำน้ำหนักให้ได้เท่านั้นนะท่านผู้ชม เพื่อให้แบบมันจะมีชุดอยู่ปลายหน้าของเรานะท่านผู้ชม เอาว่าเดี๋ยวเราลองไปเล่นให้ดูเลยดีกว่าโอเค ไปเลยนี่ครับผมเปิดมาฮะกิน <laughs> โอ้โหกินจุกินจุกินโค้กไปดิอีกขวดหนึ่งเอ้ากินไม่โดนเบอร์เกอร์อีกดูหุ่นตอนนี้ก็น่าจะประมาณ300โลฮะ แล้วก็ กินผักสักหน่อยฮะท่านผู้ชม ตอนนี้คือน้ำหนักเราน่าจะเกิน80นะผมว่าลดน้ำหนักหน่อยโอเค ประมาณนี้แล้วกัน ผมว่าไม่ถึง80ว่ะอุ้ยนี่ชุดอะไรอ่ะ ประมาณ60พอดี อุ้ยชุดนี้แจ่มอยู่นะ เกมนี้มันก็แนวแบบอารมณ์แบบ อันนี้ครับผมมันก็จะกำหนดให้เรานะว่าให้เราใช้น้ำหนักเท่าไหร่นะคือตอนนี้ผมคิดว่าเราก็น่าจะหนักประมาณ 60-80 นี่แหละ คือตอนนี้ก็อ้วนนะถือว่าอ้วนมากโอ้โห อันนี้เราก็ต้องลดน้ำหนักไว้ก่อนฮะ จึ๊บ นี่ครับผม คือตามทางมันก็จะมีพวก ของกีดขวางด้วยนะท่านผู้ชมมีพัดลมถ้าเกิดเราตัวแบบ ตัวผอมเนี่ยก็จะแบบ นี่แล้วกันโอเคประมาณนี้เฮ้ยได้ไหมจะถึงไหม40เอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจะได้ชุดแล้วอันนี้ชุดแนว แนวแบบ <laughs> แบทแมนแบทแมนหน่อยโอ้อันนี้น้ำหนัก100 โลอะ แล้วผมน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักหน่อยเดียว บ้าไปแล้ว นี่ฮะ นี่โอ้โหเล่นท่าฮะเราก็ต้องเพิ่มน้ำหนักให้เยอะๆนะท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็ลด เพิ่มน่าจะพอดีมั้งเนี่ยมันจะมีพัดลมอย่างเงี้ยท่านผู้ชมคือพัดลมเนี่ยเราก็ควรแบบกินเยอะๆนะ กินเยอะๆเพื่อเฮ้ย เอาละ นี่แล้วกันฮะน่าจะถึงนะ100 โลผมว่า โอเค ดูดิเอ้ยผมอยากรู้ว่าคนที่น้ำหนัก100 โลใส่ชุดแบบนี้จะเป็นยังไงวะ ปุ๊บมาได้ใส่แล้วโอ้โห หุ่นถือว่าดีเลยอันนี้น้ำหนัก40นะท่านผู้ชม มาว้าว อันนี้ แบทแมน girl ฮะ girl ลอยครับผมไปแล้วเราก็กินเบอร์เกอร์ครับ แบทแมนแฟนของแบทแมนผู้ชาย นี่โอ้โหสไลด์ได้ยังไงเนี่ยครับท่าน ในน้ำหนัก40ต้องลดอีกลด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 อุ้ย โอเคนี่จะถึงอยู่ โอเค โอ้โห ถึงอะไรเล่า 80 โล อุ้ย นี่ชุดอะไรอ่ะ ชุด maid ไหม ได้อยู่นะ ชุด maid นี้ได้อยู่ จัดมาใช้ได้อยู่เลย โอเค เป็นแนวชุด maid ทำความสะอาดอะไรประมาณนั้นนะ แม่บ้าน นี่มา ไปกันต่อครับ แล้วเราก็น้ำหนัก 80 ใช่ไหม โอเค เราก็น้องนิดนึงนะ นิดนึง อุ้ย ร่วง โอเค มา เฮ้ย แต่ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นนะ โอ้ เราสามารถปรับไซส์เราได้ว่ะ นี่ไง ปรับไซส์ได้ เราจะเอาผอมสุดเลยก็ได้ไหม โอ้โห ผอมโกกอะ เฮ้ย แล้วไอ้ชุดพวกนี้เราใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้โห no เลย no comment ชุดนั้น ดูชุด โอ้โห เฮ้ย แต่ละชุดที่มันใส่ กูถามจริง ใส่แบบดีๆเนี่ย น่ารัก น่ารัก แนวกรุบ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  แนวไหนดี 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 อันนี้แล้วกันนะ อันนี้ นี่ชุดพยาบาล โอ้ สวยอยู่นะ มีเลือกสีผิวด้วย นี่สีผิว โอ้โห เหลืองอ่อยเลย อันนี้แล้วกันนะ สีเนื้อ โอเค ผมผอมโกกเลย เพิ่มน้ำหนักหน่อยฮะ ย่อ ย่อ ผมกินโค้ก กินโค้ก อันนี้อะไรอะ น่าจะเป็นขนมฮะ เฮ้ย โอ้โห มาเล่น 80 ถึงนะวะ น่าจะถึงอยู่มั้ง นี่ประมาณนี้แหละ 80 แล้วล่ะ โอเค ขอให้ใส่ชุด เมดให้ได้เถอะ มา เพียง สวย 80 80 หรือ 70 อะ ได้อยู่ใช่ละ นี่ เป็นไง โอ้โห สวยนะ ชม อุ้ย ออกแนวน่ารักเลย มา ไปกันต่อครับ โอ้โห ดูชุด สุดยอด เดี๋ยวผมใส่กัน คือน้ำทำให้ได้น้ำหนัก 60 ฮะ ตอนนี้น่าจะเกินอยู่นะ นี่ประมาณนี้แหละ 60 แล้วมั้ง กินเบอร์เกอร์สักอันแล้วกัน โอ้โห เยอะไปแล้ว ออกกำลังกาย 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 โอเค ไปกินเบอร์เกอร์อีกสักหน่อยฮะ 60 60 ประมาณนี้แหละ 60 ประมาณนี้แหละ โอเค 60 แล้วมั้ง นี่แหละ อุ้ย นี่ชุดอะไรอ่ะ เราจะเล่นให้ชุดให้ครบเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ว้าว perfect body อีกแล้ว เฮ้ย ชุดอะไรอ่ะ สวยนะ ชุดแนวนางฟ้าป่ะ อุ้ย น่ารักเลย ผมว่า หุ่นก็ เดี๋ยวของหุ่นที่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะ ประมาณนี้ไหม ประมาณนี้ หุ่นประมาณนี้พอได้อยู่นะ โอเค เฮ้ย น่ารักเลยนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดใครที่จะเล่นก็สามารถโหลดได้นะในเกม Android คือใครที่เล่นในแอป Play Store ก็น่าจะรู้อยู่อะ เกมพวกนี้มันเยอะมากนะท่านผู้ชม คือก็แบบพูดง่าย เกมมันเยอะมากจนผมแคสไม่ไหวอะ ดูหุ่นเดินช้าด้วย โอเคลดน้ำหนักโหน้ำหนัก30ว่ะ นี่แหละ ลดหน่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคน่าจะได้แล้วล่ะ จึ๊บ30พอดีเป๊ะเลยว่ะโคตรเก่งเลยนี่ชุดอะไรอ่ะโอ้ ได้อยู่นะชุดแนวออกกำลังกายมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเล่นให้มันครบทุกชุดเลยแล้วกันนะแล้วเราค่อยปิดคลิปนะตอนนี้ดูเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเราเหลือชุดเลยมั้งชุดนี้ไปแล้วชุดนี้ไปแล้วฮะ เหลืออีกโอ้โหก็เหลือเยอะอยู่นะ งั้นเอาเป็นว่าเรา เล่นอีกสัก 2-3 ตาแล้วกันนะท่านผู้ชม แล้วก็ให้ก่อนปิดคลิปก็คือเกมนี้ก็มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากท่านผู้ชมก็เป็นเกมแนวแบบ เล่นเพลินๆนะเล่นฆ่าเวลาเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนี่สไลด์ไปเลยฮะจังหวะนี้ฮะน้ำหนัก70ฮะผมว่าต้องเพิ่มอีกหน่อยว่ะโอ้โหวันนี้ผอมโกกอ้าว อะไรกันครับเนี่ยโดนพัดลมพัดตกเลย ตกตายเลยครับผมว่าน้ำหนักนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเพิ่งลดเลยเพิ่มไปก่อนเพิ่มไปก่อน โอเคไหนมาดิ พัดลมก็เอากูไม่อยู่อะจังหวะเนี้ย นี่ลอดอุโมงค์เป็นไงล่ะพัดลมเอาไม่อยู่อะน้ำหนักเขาเนี้ย70 70 70โลผมว่าต้องลดอีกหน่อยวะ ลดอีกโอเคประมาณนี้แล้วกันลดหน่อย ประมาณนี้แหละไม่น่าเชื่อชุดนี้สวยวะ ถึงไหมโอ้สวยพอดีเลย perfect ฮะ นี่เฮ้ยชุดนี้ออกแนว เฮ้ย เฮอร์รี่ควีนเหรอ น่าใช่นะท่านผู้ชม ชุดของแฟนโจ๊กเกอร์น่าใช่นะ นี่หุ้ยเท่นะชุดเนี้ย ไปเราเล่นกันต่อฮะลดน้ำหนักน้ำหนัก90ฮะ ผมว่าต้องกินอีกหน่อยวะโอ้น้ำหนัก90นี่ก็เยอะอยู่นะทำไปเล่น คือผมเนี่ยน้ำหนักประมาณ ผมในชีวิตจริงนะก็น้ำหนักประมาณ50กว่านะท่านผู้ชม50 40เนี่ย ก็ถือว่าผอมอยู่นะ <laughs> อุ้ยโอ้โหน้ำหนักผมว่าไม่ถึงแน่อุ้ยไม่ชุดนี้ชุดอะไรอะ ไม่ถึง อันนี้ชุดแนวอะไรวะ โอ้โหปลดล็อกแค่ 50% ว่ะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยขออีกชุดหนึ่งละกันนะครับก่อนจะปิดคลิปสวยๆไป มาโอ้โหเฮอริควีนกูนี่น่าจะกินเยอะพอสมควรเลยนะ ลดน้ำหนักฮะลดน้ำหนัก ลดอีกโอเค ลดรูได้ไหมได้อยู่ โอเคครับผมไปกินหน่อยกินเยอะๆเลยเฮอริควีนสายแฟต เฮ้ยลดน้ำหนักหน่อยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะ ลด โอเค น่าจะพอได้อยู่ จึ๊บอย่าเกิน เกินไปหน่อยนึงว่ะแต่พอได้อยู่นะ โอเคอันนี้เป็นชุดโอ้โห จัดว่าใช้ได้อยู่ <laughs> ชุดนี้เป็นชุดแนวแบบนี้ป่ะวะน่าจะชุดแนวพวกเชียร์กีฬาป่ะ น่าจะใช่นะ นี่ครับเดี๋ยวเดินไปอีกสักหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชม มาตาสุดท้ายละ มันจะปิดคลิปโอ้ยปิวปิวปิวโอเคกิน สวยฮะเราก็กินอีกสักหน่อยให้มันอ้วนๆ70โลก็ถือไปเยอะอยู่นะ ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะพอละลดหน่อยเฮ้ยกินกินกินโหเยอะไปละ โอ้โหแนวเสือว่ะ ชุดนี้โอเคพอดีว่ะ สวย สุดยอด นี่ โอเค งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่นะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วก็ผมบ๊ายบายฮะ